โดยสรุปนะครับ กรณีปัญหาที่ดินเขากระโดงอยู่ในกระบวนการพิจารณาของศาลปกครองแล้วครับ โดยสรุปนะครับ กรณีการเพิกถอนที่ดินสนามกอล์ฟอัลไพน์กับกรณีปัญหาที่ดินเขากระโดงไม่มีความเกี่ยวข้องกันแต่อย่างใดไม่มีการตกลงแลกประโยชน์ใดๆแม้แต่เล็กน้อยนะครับและ ทั้งสองกรณีเนี่ยเป็นกรณีที่กรมที่ดินต้องดำเนินการทำตามคำสั่งของศาลทั้งสองกรณี เกิดขึ้นมาก่อนที่ท่านนายกรัฐมนตรีที่ชื่อ นางสาวแพทองธารชินวัตรและตัวผมเองในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจะเข้ามาดำรงตำแหน่งครับ ดังนั้นก็อยากจะเรียนนะครับว่า ข้อกล่าวหา จากการจากการอภิปรายของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่ได้ อภิปรายไปเมื่อ ช่วงเช้าวันนี้ก็ไม่มี ข้อเท็จจริงหรือไม่มีมูลแต่ประการใดครับ ดังนั้นในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลพรรคหนึ่งนะครับจึงขออนุญาตชี้แจง แล้วก็ขอจบด้วยคำว่าสู้ๆแพทองธารครับครับ